สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจรแมวเหมียวนี่นะไม่ว่ากิจกรรมนี้เหมาตู้ใช้กี่คูปองวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมฮะ อ๋อ <laughs> วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับ ก็ราว สี่ วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ ส่วนของรางวัลมีดังนี้ทุกคนนะครับ ก็มี skin สลิมกับ skin ของเซริกา แล้วก็มี skin ของตีหมีกับ skin ของแกร็กนะครับ แล้วก็มี skin ของอ่าอิกกี้กับ skin ของ กิลเดอร์นี่นะครับถ้าถามว่าพี่ครับอันเนี้ยคุ้มหรือเปล่าครับพี่ ส่วนตัวผมมองว่า ค่อนข้างจะคุ้มนะครับเพราะว่าสมมติคุณต้องการหนึ่ง skin เนี่ยคุณต้องใช้ทั้งหมดสามร้อยคูปอง ต้องการสอง skin นะครับต้องใช้ทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบคูปอง แล้วต้องการที่เหมาตู้นะครับต้องใช้ทั้งหมดเก้าร้อยคูปองนะครับเอาจริงๆเนี่ยผมผมว่านะกิจกรรมเนี่ยคุณลองใส่ไปสักสามร้อยห้าสิบคูปองกันได้ทุกคนเพราะว่าผมว่าได้ฝั่งไหนก็คุ้มนะ สามร้อยห้าสิบคูปองอ่ะคุณได้ skin อันบนคุณก็คุ้มเพราะว่าเซริก้าเคยมาแต่ก่อนเนี่ยเหมาตู้เนี่ยประมาณพันคูปองนะทุกคนพัน up พัน up เลยนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยลดราคาเหลือสามร้อยห้าสิบคูปองหรือว่า skin ของอิกกี้ก็คุ้ม skin ของแต่ฝั่งขวาเนี่ยผมมองว่า แอบเกลือนิดหน่อยนะจะได้ฝั่งขวานะผมจะได้ฝั่งบนกับซ้ายเนี่ยผมว่าคุ้มนะครับประมาณนี้เลยสำหรับ กิจกรรมในวันนี้นะผมก็ลองสุ่มด้วยสักหนึ่งคูปองแล้วกันหน้านี้ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้ใครสุ่มแล้วได้ skin ไหนกันก็อย่าลืมมาอวดกันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีกล่องอีกอันหนึ่งที่ชื่อว่ากล่องอ่า อันเนี้ย โดยกล่องอันเนี้ยก็ เกลือทุกคนกล่องเกลือจะไปหาเติม ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับก็เมื่อคืนเนี่ย หลับอีกแล้วครับผม หลับแบบ หลับจริง หลับจริงไม่โมเมนะครับโอเคเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเรา จบกันบ้าง ถ้าเหมาในสองใช่ครับผม สวัสดีคุณน้องแล้วนะสวัสดีคุณ อ่า สวัสดีครับกินมือก็จะมาใกล้จะมีใกล้มาบ้างไหมครับอยากเติมสัก skin กลัวเงินไหลก่อน ไม่ทราบเลยครับวันนี้นี่ไม่ทราบเลยครับ ไม่ทราบไม่ทราบ อย่างเงาเลยอันนี้คือเพิ่งตื่นของแท้นะครับสวัสดีคุณชลธารนะครับอ่าเหมือนรีบอ่ะแรปไปไหนก่อนนะ รีบอยู่ทุกคนง่วง สวัสดีเบคอนคุณนะครับถ้าได้คอนเป็นแชมป์ใหม่ผมต้องจัดแล้วนะโอ้โหมีตังค์หรือเปล่าแค่นั้นแหละกี่ปองครับปักหมุดแล้วนะสวัสดีคุณเลนนะครับ skin nakroth จะเข้าตอนไหนครับถ้าไม่มีคนอยากได้ nakroth อะมีแข่งวันนี้สวัสดีคุณดินด้วยนะสวัสดีเอ้ยสวัสดีคุณสกาย ใช่วะ เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยเลยอ่ะ อ้าวไปไหนเนี่ยสวัสดีคุณเหมาตู้กี่คูปองนะครับ สองเก้าสามหนึ่งคูปองโอ้ใจดีจังเลยอ่ะกดใจได้สาวผมกดให้ทุกคนนะสวัสดีคุณเสียงระเบิดจังเลยครับช่วงนี้ครับสวัสดีน้องมอปอด้วยนะสวัสดีคุณอาทุรีนะครับสวัสดีคุณทาสกายสวัสดีคุณณัฐพงศ์ด้วยนะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปไม่จบใครดูคลิปไม่จบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าห้าเจ็ดแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเลยทุกคนก็ดูดีแบตผมเหลือสิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะซุยไม่ซุยอ่ะเมื่อคืนอ่ะ เปิดพี่เอกค้างไว้ผมไม่รู้พี่เอกแม่ง stream ถึงกี่โมงทุกคนผมฟังพี่เอกแบบยาวๆมารู้สึกพี่เอกกว่าจะลง stream แม่งโคตรนานเลยเมื่อคืนผมก็นอนฟังแล้วก็ หลับไปเลยนะผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกันนะผมบ๊ายบาย